อุปกรณ์ที่ใช้ กรรไกร กระดาษ A4 เทปใส ไม้บรรทัด วิธีการทำจรวดวงกลมหูกระต่าย ใช้กระดาษ A4 1 แผ่นจากนั้นพับเข้าหากันให้เป็นสามเหลี่ยมแล้วรีดให้ตรง ใช้กรรไกรหรือไม้บรรทัดก็ได้กระดาษที่เหลือยังไม่ต้องทิ้งเราจะเอามาพับต่อเสร็จแล้ว เอากระดาษที่ตัดแล้ว เราจะเห็นเส้นตรงกลางให้พับสามเหลี่ยมอีกรอบเสร็จแล้วพับสามเหลี่ยมล่างมาชนมุมตรงกลางแล้ว พับอีก2ทบ เสร็จแล้วทำกระดาษให้โค้งแล้วเสียบเข้าไปจะมีช่องของกระดาษอยู่ นำกระดาษที่เหลือมาพับครึ่งแนวยาวตรงกลาง ใช้กระดาษแผ่นเดียวพับกระดาษประกบกันเสร็จแล้วนำกรรไกรตัดโค้งๆให้เป็นหูกระต่ายทำทั้งสองข้าง เสร็จแล้วนำหูกระต่ายมาติดตรงกลางของจรวดที่ตัดไว้นำเทปใสมาติดตรงหูกระต่ายแล้วลองร่อนจรวด
ต่อไปเราจะทดลองกันค่ะ
สรุปผล เริ่มด้วยการใช้กระดาษ A4 หรือกระดาษแผ่นสี่เหลี่ยมเป็นแผ่นหลัก พับตามขั้นตอนเพื่อให้เกิดรูปร่างวงกลมที่มีหูกระต่ายที่อยู่ด้านบนคล้ายหูกระต่าย ส่วนหูกระต่ายช่วยเพิ่มความสมดุลและความสวยงามขณะบิน หลังพับเสร็จสามารถปล่อยจากที่สูงหรือเป่า ใช้ฐานปล่อยง่ายๆให้บินร่อนอย่างนุ่มนวลสนุกและปลอดภัยค่ะ ขนาดโดยประมาณหลังพับเสร็จ เส้นผ่านศูนย์กลางวงกลม 10-12 เซน ความสูงรวม หูกระต่าย 15-18 เซน ความกว้างหูกระต่ายแต่ละข้าง 2-3 เซน บินได้ประมาณ 4-5 วินาที ปล่อยจากบันไดชั้น 3 ลงมาชั้น 2 ระยะตกดิ่งโดยทั่วไปจะประมาณ 3.0 3.5 เมตร